กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาหาส้ม ซองน้องคำน้ำสุกมื้อนี้เฮาก็ สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง จักสิได้ไปไสแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไส บรรยากาศยามเช้าๆ อยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาใกล้เฮือน น้องคำเอง ไปเบิ่งก็ไม่ใหญ่จื้นเฮ็ดหยังเนาะ สนี่เฮ็ดหยังสนี่ สนี่เพิ่นขุดดินไปถมพื้นที่ที่ ข้างเตียงหั่นแหละเนาะ
มันเปื้อน
แม่มันเปื้อน
ว่านอกอันนี้ผลิตอยู่เขาก็เลยต้อง ทมแน่จักหน่อยเนาะ
แม่
ตื่นเช้ามา บรรยากาศ
บรรยากาศยามเช้าๆครึ้มฝน คือฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้กะ หน้าเฮาก็ ไปเบิ่งยายจื้นเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ แม่ยายจื้น เฮ็ดหยังแม่ ล้างผักบ่
สบายดีพี่น้อง ถึงมาสวัสดิ์ก็มาเก็บผัก
โอ้เพิ่นเก็บผัก
เก็บผักกาดนี่ ผักขันขมก่อน
ยายเก็บผักไปละคันสม อีออดทิวละ
คือแม่เจ้าไม้มาหว่านทำไม
เพราะ
ไปเลยเห็นนายพักที่ละซื้อมาให้แม่ในเด้อ
โดย
พักที่กับหว่านที่กายนี่ก็บ่ได้หัวจ้าก็เลยดับแนว ให้แต่แม่อันเนยเบิ่ง ดับแนว จักขั้วยังขั้วยามาเลยบ่ได้อันนั้น ท่านเป็นบ่ร้อย
เป็น
แม่จะออกมาปลูกหมักเห็ดผักข้าอยู่หน้า
หน้าไต่พวก
หน้าใต้ค่ะ เรื่อยงัวเคิงอยู่ได้
จะงอถึงเนาะ อันนี้พักยายเพิ่นปลูกในข้างเฮือน
อืม เก็บกินน้ำแน่แหละ
ใส่แต่ฝุ่นแต่พอย
แม่ย้อนออกแล้วแม่จะหวานใหม่
แม่น
หลายดอก
ผักสดๆเลยแม่เจนล้าง
เป็นใต้กระล่างอีกหน่อยนึง
แม่น กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บผัก มันบ่หึนเนาะมันบ่คืน
ผักกาดใหญ่มันบ่คืน
แม่น กำลังย่างออกเมื่อหน้าเนาะน้ำหมอกตกแห้งเนาะสนี่เนาะ เอ้ยมาเอ้ยสนี่
โดยสบายดีพี่น้องเอาสิพากันออกมานาพี่น้องเอ้ยแท็กซี่ออกเมื่อยังถือบักเสียมถือกระตาคือพี่น้องเอ้ยสิไปหาหลอกเบิ่งอัน
<laughs>
เฮ็ด หากใครก็ว่าเฮ็ดออกหั่นแหละเนาะ เฮาก็เลยสิไปหลอกเบิ่งว่าจักสิมีบ่มีพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มไปรุ่นนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะ
แม่น
ทีนี้ก็สิย่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย อ้าหนทางนี่นะพี่น้อง ทางออกมาหน้าของสนีเลย
รถพออันเนยนะ
เจียกใต้เจียกเหนือหนูเขาเลย
แม่นเป็นดินดัก
เอารถไฟคือตีนใหญ่เลย
จักดิ
มีรถตีนใหญ่มาหน้าค่ะ แม่นึกว่าห้อยรถไฟเลย
อันเนยมาบ่กล้าขามดอก
ว้าวบางไงเขาที่ออกว่าละพี่น้อง
ไปว่าเนาะ
เขาเพิ่นก็มางามเด้อ
คืองามแท้ว่ะ
งามเลยว่ะ
เออคือว่าแล้วดินใหม่แถวนู้นขึ้นมาใส่ทางนี่เด้
เขาเก่าเขาว่านแต่หน้ามันเขาว่านออก
ป้าขหวานออกเลย
เขางามโพดโพ เขาเฮาก็จะว่าม่านคือกันกับจักเนาะ
แม่น
ย่างเป็นเป็นกันเนาะ
ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำก่อน
รีวิว
รีวิวให้ป้าลุงเบิ่งอยู่ตรงไร่ทุ่งนา
รีวิวตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังงานที่ว่า สิเป็นแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะจังได๋ก็เกี่ยวเขาแล้วก็บ่ได้เป็นธรรมชาติแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เฮามาเบิ่ง
เกี่ยวข้าวแล้วก็เลี้ยงเต็มถุง
แม่นอันนี้เฮามาเบิ่งความเขียวความงามของธรรมชาติ มีน้ำหมอกยามมื้อเช้าแล้วก็ตอนแลงก็มีฝนปล่อยๆพี่น้อง
เอาเขาก็สิมาเก็บเห็ดดิน เออ อันนี้คือเห็ดดิน เน่าน้ำสนี่เอ้ย สุนี่ เฮ็ดดินเน่านำ แม่น เดี๋ยวเราจุ่มๆ เฮ็ดดิน นี่เด้ดอกหนึ่ง ตอนนี้ร้องเพลงอยู่ทางใดวะ เอานี่ เฮ็ดจ้า
ส่งทางให้อ้ายไปดี
หัวนั่นน่ะบ่ กระโดดอายตัดใจ เคยอายไปดี
เป็นเพลงที่สามีแบบ ร้องบ่ถืก สามีก็ร้องไปเอง สามี
แต่หัวเนาะ ปะลุง นี่เด้เห็ด มันเน่าบ่ได้บ่จัก โอ้ย เห็ดดินปะลุงเอ้ย ฮอดเถียงพ่อใหญ่จ่อยเลย สนี่เป็นไงล่ะเนาะ มาฮอดเถียงแล้ว พ่อใหญ่จ่อยเกือไก่ เพิ่นเกือไก่เพิ่น สภาพเถียงนา ตะกี้เฮามานอนนาอยู่ปีกาย ยังผาดีอยู่ ปีนี้มานั่นน่ะ ฝนสาดทางนี้หลาย
ว่าสิซื้อมามุงพี่น้องเอ้ย ว่าสิซื้อมาแอ้มนั่นแหละ ไปแล้วบัดฝนตก
แม่น
พอน้องอเนยเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็เลยบ่ได้ซื้อมาแอ้มเทื่อ
เฮ้อ
อันพาเฮานี่ พออเนยเพิ่นยังบ่ว่าง
แม่น
พออเนยเพิ่นว่างเพิ่นก็สิซื้อมาแอ้มกับน้องตาลพี่น้อง ก็บ่ได้แพงดอก ค่าแพงก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เฮาแบบว่ามันยังบ่ลมหั้นนะพี่น้อง ลมก็นอนได้อยู่ จังนั้นยามลมก็เอามาแอ้มจังนอนบ่หนาว เห็นเขาเจ้าขี่รถซื้ออยู่เด้
ใครเอาให้ได้ไหม เท่าโผจูงงัวบ้านนี้ นี่หลังจากตัดไปแล้วเนาะหยา
สิเรียกแต่เขา
แม่นเหลือแต่เขายังบ่ได้ตัด
คันกับแฟนหน่อย
ป้ามันอื้อเท่าแม่บ้านนี้เดี๋ยวออกมาเนาะ
นี่แต่ดอก
แม่น เอาไปใส่อะนะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เขาเอิ้นผ้าบักอื้อ
แม่น มากับสนี่นะยังบ่ได้สวยซ้ำ
เลย ยังไม่ได้สวย เลาะบ่เลาะทงแต่เศร้าแต่เสียว
แม่น เราถงแต่เศร้าแต่เสี้ยวเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดหยังแล้วเลยได้เฮาหนึ่งข้าวล้างถ้วยหยังเรียบร้อยเนาะ
แม่น แม่น
ให้แม่ก็สิเศร้ากว่านี้อยู่สิพาพี่น้องหลอน
เฮ็ดเวียกเฮือนก่อนก่อนจะมาเลาะ
แม่น
เลาะก็จักสิได้ย่างให้เนาะเอ้ยย่างไปเบิ่ง เอาสิย่างไปเบิ่งเฮ็ดอยู่นั่นนี่แหละบ่อนเฮาเคยเอา โอ้สิมีบ่
อันนั้นคือส่วนน้องอันเนย
ได้คือเฮ็ดออกอยู่หลาย
แม่น
เนาะ อ้าสวนมะเขือแม่น้องอันเนยฝนตกแบบนี้นะคักอยู่ดอกเนาะ
แม่นเฮ็ดสังลางอยู่ใหม่เพิ่นน่ะนะ
เพิ่นก็สังลางอยู่
ข้าวในแต่กะเฮาก็งามเนาะว่า ถ้าแม่นฝนตกมาแต่พุ่นน่ะแต่สิงาม
ที่ไปดำหน้าน้องซิโนก็งามงามไป
บ่
งามงามค่ะ
อืม บ่เห็นจักเทื่อเฮาบ่ได้ไปทางนั้น
เบิดปุ๋ยสามสอบ
อืม ให้ปลาลุงเบิ่งสวนหมักถั่วแม่น้องอาเนย โอ้ลามเครือเลยได้ไวว่า
หายเลย
หะนะน่ะ
อ๋อ
คือไวแท้วะ
นี่แหละแม่อันเนยอยากมาจับขึ้นข้าง ถ้าบ่จับบ่ได้ขึ้นนะป้าที่ว่าเป็นหมากันย่ำย่างอยู่เนาะ
อืม
เขาไปเบิ่งแน่
หาเฮ็บหยัง โพดโพเนาะ งามบ่ได้เฮ็ดนั่น
เด็บฝุ่นเพิ่นก็เอามาไว้ใส่ ยังซักบ่เบิดนั่นน่ะ
ยังเหลือเท่านั้นแล้ว
จับขึ้นเพิ่นว่าสิมามัดขึ้นนั่นแล้ว นะมันข้าวไปจะเก็บเลย มันบ่จับขึ้นบ่ได้ขึ้น
แม่นต้องเห็นหน้าแล้ว
นี่นะ
ป้า ป้าลุง จังแม่นว่าดก
บ่แล้วนี่นะนี่ พ่อเพิ่นจะออกมาเฮ็ด ยังเฮ็ดบ่แล้ว
แม่น
โอ้ เครือมัน
ดกๆ เนาะ
บักถั่ว
กำปั่ม สิมาลอยสวนก่อน <laughs> ลอยเอาหมักถั่วแม่น้องอาเนยก่อน ป้าลุงเอ้ย
ลายเพิ่นคือบ่มาตัดออกเนาะ
เพิ่นยังสิไถปลูกอย่างอื่นอีกได้นี่ ป้าลุงเฮาก็สมมาพาควรแล้วนะ เฮาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สบายดี